อะไรเนี่ยนู่นไปหาป้านู่นเลยมาอะไร เอาชามไปให้เขานู่นเลยเออ โอ้ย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  อะไรของแกพังย่างชามอ่ะ พังย่าง ชามพังย่าง โอ้โห ไปหาป้านู่นสิไม่เอาไม่ให้ไม่เอาตลกตลก หาเรื่องวิ่งจะกินหนมไปนู่นเลยไปหาป้านู่นเลย ไหนดูซิวันนี้อุ้มได้อีกเปล่า เมื่อคืนอุ้มได้สบายพิ้วๆ อามาเลย หยุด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  ไม่ไปแล้วแม่ไม่ไปแล้วตรงนั้นอะ ว่าเวลาแม่โอ๋อะกลับเข้าบ้านเนี่ยพาเพลินมันจะดีใจไหมเดี๋ยวดูนะ ไม่ได้ดีใจที่แม่โอ๋มาหรอกไปดูข้างหลังว่ามีใครมาด้วยไหมน่ะเห็นปะ เนี่ย ไม่มีใครสนใจใครเลยป้าจันเขาเทสแล้วคนแรก แล้วก็มาแม่โอ๋ ไม่ได้สนใจอะไรเลยแค่ไปดู ไม่เห็นดีดาวีดวาดวีดวาดเลย อ่านถือขึ้นเองไป เร็ว ไป ไม่ต้อง ไปไปไปมาเร็วๆไป เชิญ มา มาเร็วๆมา มาเชิญ เชิญสิ อ่ะงั้นแม่ไปละ จะขึ้นไหมบ้านอ่ะจะขึ้นไหม เนี่ยชอบมายืนแล้วคาบ นะไปเลยไปไปไป คาบอยู่ตรงเนี้ยหน้าคางอ่ะมาทำท่าทางแบบ เดี๋ยว กินจนตูดย้วยตูดย้อยแล้วไป แดดดีมากๆค่ะ มา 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 เชิญ เชิญ โอเค นี่ เอแคร์เจ้าอร่อยนะคะป้านิชนกเขาส่งมาให้พาเพลินเอ้ยไม่ใช่ส่งมาให้แม่โอ อ่ะนี่ แล้วคุณพาเพลินล่ะ คุณพาเพลินนะ คุณพาเพลินนะมองป้าจันอีกแล้วสนใจป้าจันอีกแล้วสนใจป้าจันอีกแล้ว เออเนี่ยเดี๋ยวแม่จะแกะชิม ขอบคุณมากนะคะ อ่ะเนี่ยเห็นปะ <laughs> เลียเลียก็ไอเลียก็ไอเลียก็ไอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่แกะก่อนเดี๋ยวแม่แกะก่อน น่ากินมาก ของแม่ของแม่ <laughs> อร่อยมาก หอมนมมาก หมาอย่าหมากินไอ้นี่อย่าหมากินของหมา เห็นไหมเห็นไหมสองลูกนั่นน่ะ คือป้าไม่สนใจไงพาขึ้นมาไม่สนใจไง เออเออ เอาลูกบอลมาเล่นให้มีเรื่องให้มีเรื่องเหรอ จำหน้าไม่รู้ไม่ชี้แกนั่นแหละ แล้วนี่กินน้ำมาเปียกคอด้วยนั่นน่ะคอเปียกเลยขนเปียกอ่ะ ไม่เช็ดคอน่ะ ใครแกนั่นแหละฉันว่าแกนั่นแหละแกจะมองหาใคร ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เฮ้อ สนใจป้าก่อนป้าเขาบอกว่าหนูไม่สนใจเขา เออสนใจเขาสิเออสนใจเขาดีๆรักเขาดีๆรักเขาดีๆเออเห็นไหม เออปล่อยให้หนูไปเล่นลูกบอลปี๊บๆอยู่ได้ เออนอนดูดีนอนกับเขาดีๆนอนกับเขาดีๆนอนกับเขาดีๆ พาเพลินนอนกับป๊าดีๆ มานี่ก่อน น่ะน่ะไม่ได้การละผิดคาดละ ไปละป๊าเขาจะดูหนังอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม อ่ะไปนั่งรอที่เต็นท์ไปที่นอนอยู่ไหนไปนั่งรอไปนั่งรอไปนั่งรอดีๆแม่ยังไม่ได้กางเต็นท์ให้หนูเลยนั่งรอนั่งรอก่อน ไปเนี่ยให้ไปแล้วรอบนึง ก็จะให้อีก ไปเพราะว่าป๊าไม่สนใจต้องให้แทนป๊า นั่งดีๆเข้าไปนั่งดีๆ นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เออ อ่ะ เออเฮ้อ ไปแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาออกมาก็ต้องกินอีกเข้าใจปะคะ นะ
ข้างๆแม่เหอะเร็วๆแม่อยากนอนกอด <laughs> อันนี้คือมันหลับอยู่ไงแล้วเลยเรียกมันดูดิปากตุ้ย <laughs> ดูดิหมานอนอยู่ก็กวนเนาะดูดินอนท่านี้เห็นไหมนอนท่าประจำที่หน้าประตูโอ้ยแม่ปลุกเหรออันเนี้ยที่เป็นติดเทปไว้นั่นน่ะคืออีจ่อยมันแทะตอนเด็กนะคะแทะขอบอันนั้นหมดเลย <laughs> แม่โอก็เลยต้องปิดกันมันแทะไว้แล้วเลยพอมันโตแล้วก็ไม่ได้เอาออก โอเคโอเคงั้น ราตรีสวัสดิ์ค่ะ